ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตนะครับของ เจ็ด บาปนะ ประจำวันที่ สามสิบ เดือนหนึ่งนะครับ หรือก็คือพรุ่งนี้นะครับผม อ่าถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มที่อัปเดตแรกกันเลยดีกว่านะครับผมอ่านะครับอัปเดตแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับ Player Shin นะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวตู้ Step Up นะครับ ก็คือเปิดอ่าสิบครั้งเนี่ยก็จะการันตีได้อ่าตัวชินไปเลยนะ ใช้เพชรทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสี่สิบ เม็ดนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ passive ของชินดีกว่า นะ passive เนี่ยก็คือต่อพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้ในสนามรบเนี่ย อาจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อพวกพ้องที่เข้าร่วมหนึ่งคนนะครับก็คือสามตัวก็สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn เนี่ยจะมอบอ่า debuff ลดความสามารถด้านป้องกันเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับผม อ่าก็เป็นตัว buff สายมนุษย์นะครับเรียกว่า buff โจมตีแล้วก็ลด defense ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ต่อมานะครับ skill หนึ่งนะ สร้าง damage ปะทะนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งคนนะครับปะทะเนี่ยก็จะไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมายนะ ต่อมานะครับ skill สองนะสร้าง damage จุดอ่อน หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ อ่าจุดอ่อนเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายสามเท่าแก่ศัตรูที่ติด debuff นะซึ่งตรงนี้เนี่ยอ่าตัวชินเนี่ยมอบ debuff อยู่แล้วนะครับอันนี้ อ่าเรียกว่าตีจุดอ่อนนี้น่าจะได้ใช้ตลอดนะครับถ้าขึ้น ต่อไปนะครับ skill ulti เนี่ยจะสร้าง damage ไม่สนต้านทานเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ศัตรูทั้งหมดนะ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Player Shin นะ อ่าเราไปที่ตัวถัดไป ดีกว่านะครับผมอ่านะครับตัวถัดมาเนี่ยก็จะเป็น LR ตัวใหม่นะครับ Gloxinia นะ Gloxinia เนี่ยก็คืออ่า เรามาเริ่มกันที่ passive เลยแล้วกันนะครับเราจะไปดูในส่วนที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับอ่าก่อนหน้านี้เราไม่ดูแล้วกันนะ อ่าในส่วนที่เปลี่ยนจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกันนะครับของอัศวินพวกพ้องเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ออัศวินพวกพ้องที่รอดชีวิตหนึ่งคนนะครับ ก็คือถ้าเริ่มมาก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ถ้าตายหนึ่งก็จะลบสิบ ลบสิบไปเรื่อยๆนะครับจนเหลือตัวจนเหลือตัว Gloxinia เองนะถ้ามันไม่โดนตีตายเนี่ยก็จะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอัศวินพวกพ้องเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ออัศวินพวกพ้องที่เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ และลดอัตรา critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับ ต่อมานะครับ skill หนึ่งนะครับเถาวัลย์กระซวกนะครับ กระชวกกระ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 ซวกใช่ไหมกระซวกถูกแล้ว สร้าง damage นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งคนนะครับพร้อมกับมอบสะบั้นนะ จะทำแล้วก็ทำให้เลือดไหลเป็นเป็นเวลาสอง turn นะ อ่าทีนี้เนี่ยสะบั้นเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical เนี่ยสามเท่านะครับแล้วก็เลือดไหลเนี่ยสร้าง damage เพิ่มเติม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ damage ที่สร้างนะทุกครั้งที่จบ turn อันนี้คือขั้นหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ขั้นสามเนี่ยจะสร้าง damage สามร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแก่ศัตรูหนึ่งคนแล้วก็เลือดไหลสอง turn เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับนอกจากค่าตัวเลขของความเสียหายที่ทำได้นะ ต่อไป skill สองนะครับหอกวิญญาณวาสเคียสนะครับรูปแบบที่เก้าเดสทอนนะ เราเอาที่ขั้นสามเลยแล้วกันนะครับขั้นสามเนี่ยจะสร้าง damage หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ทำให้ ใช้ skill โจมตีและ skill buff ไม่ได้เป็นเวลาสอง turn นะ อ่าทีนี้ขั้นสองเนี่ย skill นี้จะใช้ได้ตั้งแต่ขั้นสองเป็นต้นไปนะครับขั้นหนึ่งเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้นะ ส่วน skill ท่าไม้ตายเนี่ยหอกวิญญาณวัสเคียสรูปแบบที่หนึ่งนะครับวัสเคียสเนี่ยจะสร้าง damage แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกับศัตรูหนึ่งคนนะครับ พร้อมกับเพิ่มเอฟเฟกต์ล้างผลาญนะครับ อ่า แล้วก็มอบเอฟเฟกต์ลด stat พื้นฐานเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดเวลาสอง turn นะล้างผลาญก็คือเพิ่ม damage ที่สร้างเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดเป้าหมายหนึ่งอันนะครับแล้วก็ถอนเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมด นะครับสอง buff ก็หกสิบนะ นะครับสำหรับตัว Gloxinia LR นะก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นเพิ่มอาวุธศักดิ์สิทธิ์ใหม่นะครับก็เป็นของ Gloxinia นะครับได้ทั้งเขียวและแดงนะครับ อ่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะใช้งานก็ต่อเมื่อร่วมเข้าร่วมต่อสู้นะครับใช้ช่องสับไม่ได้นะ อ่าทีนี้เนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยก็คือจะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องเผ่าภูตเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่ออัศวินเผ่าภูตที่เข้าร่วมต่อสู้ใน พี วี พี นะครับหนึ่งคน นะสูงสุดก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอีกทั้งเพิ่มอัตรา critical ของอัศวินพวกพ้องเผ่าภูตใน ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage critical สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดศัตรูทั้งหมดหนึ่งอันนะครับจำกัดสี่ครั้ง นะครับ ก็คือจะเพิ่ม damage crit ได้สูงสุดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อัตรา cri นะครับอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็ถือว่าถ้าใครมีทีมภูตเนี่ยถือว่า รอบนี้เนี่ยเขา buff มาโหดมากนะครับสำหรับทีมภูตนะ ต่อไปนะครับสงครามบอสกลุ่มอัศวินนะครับสัตว์อสูร อ่าเคลาสนะครับก็จะเข้านะครับวันที่สี่เดือนสองนะจนถึงวันที่สามเดือนสามนะครับ ต่อไปนะครับกิจกรรมน่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับกับกิจกรรมแจกเพชรฟรีในหอคอยโซกาเลสนะครับผู้ขับกล่อมงูนะก็อย่าลืมไปทำกันด้วยเพชรสองเม็ดนะครับผม ต่อไปนะจะเป็นอัปเดตระบบนะครับปรับเปลี่ยนไอคอนกล่องผนึกความทรงจำนะครับเปลี่ยนไอคอนกล่องผนึกความทรงจำที่จะได้รับจากศึกราชาเทพอสูรนะแล้วก็ต่อมาจะเพิ่ม costume แยกชิ้นในร้านค้าแปลงโฉมนะครับ เพิ่ม costume เอส เอส อาร์ พลังของ พลังของราชาเทพอสูรของราชาเทพอสูรเมเลดัสในร้านค้าแปลงโฉมนะครับสำหรับใครที่ อ่าเปิดเมลิโอดัสไม่ถึง เก้าร้อยเนี่ยก็สามารถใช้เพชร ยี่สิบ เม็ดในการซื้อชุด เอส เอส อาร์ ได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นประกาศเกี่ยวกับอัศวินพิเศษ and อัศวินซีซั่น Arena Hero ซีซั่นห้านะครับ ก็จะเพิ่มอัศวินพิเศษแล้วก็อัศวินซีซั่นเป็นดาวรุ่งประจำกิลด์นะครับ Player Shin นะครับ อ่าก็จะเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะครับจนจนถึงหลังปิดปรับปรุงนะ ก็ สามสิบ จนจบซีซั่นเลยนะ คิดว่า อ่านะครับ อัปเดตของเราทั้งหมดในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มอ่า สเต็ปอัพ หนึ่ง ตัว แล้วก็อ่า LR ใหม่ หนึ่ง ตัวนะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยใครเพชรเหลือก็สามารถไปเปิดหาชินกันได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ดองเพชรไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทาง Official ของญี่ปุ่นก็ปล่อยอ่าอ่าเขาดาวนะครับ ตัว collab มาแล้วนะ คิดว่าน่าจะเป็น collab นะครับ ไม่น่าจะเป็นตัวละครใหม่ใน เจ็ด บาปนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมเก็บเพชรกันไว้ด้วยนะครับอ่า collab ก็ หกร้อย เพชรนะครับผม คิดว่าน่าจะมาอัปเดตวันที่ หก นะครับ ตามที่ผมโพสต์ไว้ในชุมชนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะเปิดมีเพชรพอเปิด collabo กันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ